เอาถือกล้องให้ได้คุณยายจะถ่ายตอนทำขนมเนาะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสบายดีสปป.ลาวเนาะค่ะมากวนขนมนำกัน พรุ่งนี้จะออกพรรษาแล้วเนาะค่ะทำขนมไปออกพรรษานำกันพ่อแม่พี่น้องก่อนจะไปดูตัวเลขแนวทางมา ก่อนจะไปดูตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาวันนี้เนาะทำบุญไปนำกันเพื่อจะเข้า3ตัวตรงๆวันนี้เนาะค่ะ มาดามกำลังกวนขนมพรุ่งนี้จะออกพรรษาเตรียมตัวตักบาตรเทโวนำพ่อแม่พี่น้องเอาบุญไปนำกัน ก่อนจะไปดูตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา8เซียนดังเนาะค่ะเนาะ8เซียนดังเพิ่นให้มาแล้วเนาะว่าจะเข้าจะปังไหมยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ8เซียนดังเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านอู้ตั้งหมกตั้งใจอีหลีได้อพ่อแม่พี่น้องจนลืมบ่ได้ลงแนวทางของรัฐบาลไทยในกลุ่มให้เนาะเพิ่งจะลงให้กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของ FC รามอินทราเด้อค่ะ ของ FC รามอินทราสูตรนี้เข้าไปแล้ว2งวดติดๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง สูตรนี้เข้าไปแล้ว2งวดติดเด้อค่ะ แล้วก็เอามาวางครั้งแรกเข้าไป3ตัวนี้เด้อค่ะ เข้าไปทั้ง3ตัวเลย แต่จับคู่ให้ไม่ถูกเนาะวันนี้เรามาติดตามชม แล้วก็จับคู่เข้าไปแล้ว1งวด แล้วก็นี่งวดที่2วันนี้มาจับตามองค่าใครเป็นแฟนคลับของ FC รามอินทราเพราะว่ามีแฟนคลับอยู่เนาะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC รามอินทราด้วยค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะเพราะว่ามาดามบ่ได้ลงให้หมู่บ้านพ่อแม่พี่น้องมาดามไปทำธุระเนาะเลยบ่ได้ลงให้เนาะเพิ่นให้มาตอนสายๆช่วงที่มาดามออกจากบ้านไปแล้วเนาะค่ะเนาะวันนี้ขึ้นก่อนเพื่อนเลยล่ะค่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับของเพิ่นเนาะค่ะเนาะลงให้แล้วเหมือนเดิมลงให้คือเก่าพ่อแม่พี่น้องว่าจังใดก็ลงให้คือเก่าเนาะค่ะเนาะของ FC รามอินทราให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาบ่มีรูดพ่อแม่พี่น้องเพิ่นให้มาประมาณนี้เนาะมาดามเลยบ่เขียนหลายเด้อตัวนี้จะเป็นตัวที่เดินดีนะตัวนี้จะเป็นเลขวินที่เอามาจับนะจับใส่นะคะมาแน่นอนเพิ่นว่าสูตรนี้ยังไม่หลุดสูตรนี้3ตัวมา2ตัวแน่นอนยังไม่หลุดคือสูตรนี้แหละพ่อแม่พี่น้องนี่คือสูตรนี้แหละนะคะมาดามไม่ได้เขียนให้นะมาแน่นอนเพิ่นว่าเนี่ยสูตรนี้3ตัวนี้นะสูตรนี้ยังไม่หลุดนี่คือ4ตัวอ่ะจับตามองถ้าใครจะตามของ เลขของถ้าใครจะตามของ FC รามินทา FC รามินทาให้มาวันนี้จะเยอะหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่มีตัวเน้นเด้อเพิ่นบ่เน้นมาให้เนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปเพราะว่าเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง 05 06 07 15 16 17 25 26 27ตัวกันนะคะตัวกันก็จะมี08 18 28 3ตัว3หาง508 518 528แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของ FC รามินทายังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง2งวดติดแล้วค่ะ2งวดติดแล้ว ต่อไปเป็นของลุงส่งนะคะของลุงส่งลงคลิปให้แล้วเด้อ ลงคลิปให้แล้ว2งวดติดเหมือนกัน เพราะว่าของลุงส่งให้มาพอรัฐบาลลาวออกแล้วก็ให้มาเลยเนาะก็ลงทันนะคะ ของลุงส่ง2งวดติดเข้าไปติดตามชมได้ถ้าใครเป็นแฟนคลับลุงส่งเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ลุงส่งให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง 4 กับ 9 2 ตัว 6 หาง 04 0 04 54 64 59 69 89ตัวกันก็จะเป็น 72 82นะคะ3ตัว3หาง 6 6 4 6 6 6 4 4 5 9 5 9 6 4ตัว3หาง 5 4 5 9 4 5 9 6 4 5 6 4เนาะค่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของลุงส่ง ตัวเน้นตัวเจาะ 54 64 59 69นะคะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณลุงส่งเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของ เซียนท่าบ่อนะคะของเซียนท่าบ่อเข้าไปตัวกันแต่ไม่ต้องกลับ ถ้าใครเป็นแฟนคลับเซียนท่าบ่อ เตรียมตัวแคปหน้าจอนี่จะเป็นของเซียนท่าบ่อให้มา รูด8เด่นที่8 2ตัว5หางก็เท่ากับ4หางนะไปกลับให้แล้ว โอ้ยังมีเซียนให้มาหลายอยู่ด้วย9889สิออกตัวเก่าอีหลีบ่สปป.ลาวทรงซิกในเด้อกันออกตัวเก่ามาดามสิได้หยุด เพราะว่ามาดามบ่มักตัวเก่า แม่นบ่พ่อแม่พี่น้องมีไผคือมาดามบ่ บ่เอาเด้อบ่เอาบ่เอาตัวเก่าแต่ของเก่ายังบ่เอาเนาะของเก่าทิ้งไปพุ่นแล้วของใหม่มาเลยพุ่นแล้ว เนาะแม่นบ่พ่อแม่พี่น้องว่า <laughs> ของใหม่จะสดใสกว่าของเก่าแน่นอนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาว่ากันไปเปรียบเทียบไปเปรียบเปยไปหมดซุอย่างนั่นล่ะเนาะ คำว่าใหม่นี่มันดีหมดละรถใหม่ยังดีเนาะรถเก่าบ่ดีเด้อ เนาะแม่นบ่ เอาลองเบิ่งลองเบิ่งของใหม่จะดีเสมอไปไหมหรือจะของเก่า ของเซียนท่าบ่อให้มารูด8เม็ดเดียว84 87 68แล้ว8998กลับให้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องกลับ3ตัว3หางเน้นทุกหางค่ะ887 689 489 3 4ตัว4ตัว2หางพ่อแม่พี่น้อง8เด้อนี่8เด้อพ่อแม่พี่น้องมาดามเขียนมุนเอเล่เลย6887 0489นะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนท่าบ่อยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนท่าบ่อเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลาย
ต่อไปเป็นของอยอดบุรีรัมย์
เยอะ ไม่ให้หลายหาง จับตามองค่ะจับตามองไปที่หนึ่งเนาะ ตัวรูดนะคะ ถ้าหันหัวกระถือเป๊ะไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอปอยเป็ดให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง3กับ4 2ตัว4หาง37 47 38 36 3ตัว3หาง937 147 036 4ตัว3หาง39 37 11 47 30 36นะคะเอา
ถ้าใครจะตามอยอดบุรีรัมย์
ตัวเน้นตัวเจาะ37 47 3ตัวเน้น2หาง937 147เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ
อยอดเด้อค่ะ
ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะจับตามองบาทนี้พ่อแม่พี่น้อง ของตาพงใจดี จับคู่ให้เฉียดมากๆตลอดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ จับคู่ให้เฉียด ก้าวมาทั้งบนทั้งล่างนะ งวดก่อนก็จับคู่ให้เฉียดนะของตาพงใจดีนะ เพราะว่าให้น้อยหางมากเนาะ จับคู่ให้36ออก35เนาะ เพิ่งจะให้มาเด้อค่ะ เพิ่งจะให้มานะของตาพงใจดี เอาวันนี้มาจับตามอง ว่าของตาพงใจดีจะผ่านจะปังไหม ตาพงใจดีให้มารูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้0กับ3 2ตัว4หาง แล้วก็บวก1กันเนาะ06 07 36 37ตัวกัน08 3ตัว3หาง036 037 038คันเลขรัฐบาลไทยออกตัวนี้ลาวต้องออกแท้แน่นอนเลยพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพราะว่า036นี่ มาดามชอบอยู่06 03เนาะ เอา เพราะว่าชอบสุดๆงวดนี้จะออกไหม ถ้าเบิ่งรัฐบาลไทยแล้วเฮาตามลาวเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิมานำกันเนาะ เพิ่นสิมานำกันตลอดเนาะเอาแม่นบ่ล่ะงวดนี้เอา แล้วตัวเน้นตัวจอ073 36นะคะ3ตัวเน้นหางเดียว30 036เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของตาพงใจดีเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณตาพงใจดีเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ของหลวงพี่แขกของหลวงพี่แขกให้09ออก19เด้อพ่อแม่พี่น้อง เกือบแตกเนาะค่ะ ตัวเน้นด้วยนะตัวเน้นด้วยนะ วันนี้จับตามองจับตามองของหลวงพี่แขกใครเป็นแฟนคลับว่างหน่อยเด้อค่ะว่างหน่อยเตรียมตัวค่ะเตรียมตัว FC ทางบางกอก มาไปนำกันมื้อนี้สปป.ลาวไปแท้แน่นอนแตก3ตัวละมื้อนี้มาดามสิมีลางสังหรณ์อยู่น่าจะมา3ตัวเนาะ ไม่แน่งวดนี้ ของหลวงพี่แขกให้มารูด8กับ2 2ตัว4หาง28 38 58 52 3ตัว3หาง528 228 828เอามีแต่8กับ8ว่าไปพ่อแม่พี่น้อง ตัวเน้นตัวเจาะเน้นแค่2หาง28แล้วก็38 3ตัวเน้นหางเดียวแขน528เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ หลวงพี่แขกเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของปู่07นะคะของปู่07ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเนาะปู่07 7ไม่ผ่านงวดที่ผ่านมา เดินดีตลอดมา จนได้เฮ็ดประวัติไว้งวดนี้ต้องผ่านนะปู่นะ งวดนี้ต้องไปสปป.ลาวนะ ไปกินเฟอสปป.ลาวมื้อนี้ <laughs> ไปกินสแลมบ่เพิ่นว่า อันไอศครีมแม่พ่อแม่พี่น้องแลมบ่สแลมบ่เหรอ แล้วก็เฟอนี่ก๋วยเตี๋ยวเด้เนาะเฟอทางลาวแม่นบ่สปป.ลาวคอมเมนต์มาแหน่เด้อแม่นบ่ที่มาดามว่า ไอศครีมเพิ่นเอิ้นอิหยังก็ แลมบ่ อันก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเอิ้นเฟอนี่ว่าแม่นแม่นอยู่อ้าวปู่วันนี้ต้องไปกินไอศครีมแล้วก็ไปกินเฟอเด้อ มื้อนี้เฮาต้องไปทางลาว ปู่07ให้มา รูดลาวพัฒนา0กับ1 2ตัว8หาง02 03 04 05 12 13 14 15ตัวเน้นตัวรูด0นะคะเน้นที่0รูดที่0ตัวเน้นตัวเจาะ02 03 04 05แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่07เด้อค่ะเด้อ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่07นะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเพราะว่าของปู่ถือว่าเดินดีเด้อ ติดตามชม ที่มาดามลงคลิปไปตลอดเนาะ ของปู่โคราชก็ไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่เด้อค่ะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณทั้งปู่และก็ FC เนาะที่เข้ามาติดตามชม ปู่โคราชให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้3กับ4 2ตัว6หาง38 39 30 31 48 49 40 41เน้นที่4รูดที่4นะคะตัวเน้นตัวเจาะ48 49 40 41แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของปู่โคราชเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ ปู่โคราชเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงต่อไปเป็นของอปอยเปต ของอปอยเปตไม่ผ่านเนาะวันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับของอปอยเปตมาติดตามชมอปอยเปตให้มาเพิ่นมาดามบ่เห็น2ตัวนี่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาดามนึกว่าเพิ่นให้มาหาคู่นี่เขียนแล้วแล้วเอ้ามาเบิ่งแล้วว่ามี14กับ12อยู่ข้างๆอ้อยก็เลยได้มาเขียนเพิ่มเติมเด้อก็ได้ตกกันเพิ่นค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เน้นเนาะ ถึงจะหลายหางแต่ก็มีตัวเน้นของอปอยเปตถ้าใครเป็นแฟนคลับจับตามองอปอยเปตให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง2กับ4 2ตัว สองตัวจักหางล่ะพ่อแม่พี่น้องบาทนี้4กับ3เป็น7บ่7หางเนาะ ก็จะมี32 34 92 94 12 93 14 3ตัว2หาง894 812นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะเน้นอยู่4หางนะคะ32 92 93แล้วก็94เด้อค่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอปอยเปตเด้อค่ะเด้อยังไงก็กราบขอบคุณ8เซียนดังนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ แล้วก็กราบขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเดินทางตลอดปลอดภัย คิดสิ่งไหนขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะค่ะเนาะเงินไหลกองทองไหลมาเนาะเย็นนี้ขอให้ไปสปป.ลาวทั่วหน้าทั่วตาเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ